สรุปภาพรวมกิจกรรมโรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย ประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แชมป์การแข่งขันกีฬาฟุตซอลรายการ เอส ดี เอ็น ฟุตซอล โนแอล โซนพื้นที่ตะวันตก วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามฟุตซอล ยิมสอง มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง จังหวัดราชบุรี ถวายผ้าป่าแด่พระครูวุฒิสาครธรรม เจ้าอาวาสวัดบางปลา วันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดบางปลา อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร รับสมัครนักเรียนเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามหลังคาโค้ง โรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย การประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงการปฏิบัติงาน รอบที่ หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมชั้น สอง อาคารพระนรราชจำนง โรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย คัดเลือกผู้เข้าร่วมการคัดสรรร้านอาหารเพื่อจำหน่ายภายในโรงเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงอาหาร โรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย การสอบคัดเลือกนักเรียนเข้าศึกษาต่อระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อาคารเรียน สี่ โรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย เข้าร่วมพิธีรับสัญญาบัตรพัดยศ พระครูเจ้าอาวาสวัดลาดชั้นเอก ของพระครูวุฒิสาครธรรม วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม การรับรายงานตัวนักเรียนเข้าศึกษาต่อระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามหลังคาโค้ง โรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย พิธีมอบประกาศนียบัตรและปัจฉิมนิเทศ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามหลังคาโค้ง โรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย